สิ่งที่ท่านนายกได้พูดในสภานะครับ ก็ต้องบอกว่าผมต้องหารือกับทั้งสามฝ่าย ว่าคำว่า สี่ร้อย เนี่ย ในภาคส่วนไหน ในแรงงานที่ upskill ไปแล้วหรือไม่ แต่เราจะไม่ประกาศเป็นแรงงานขั้นต่ำนะครับ เมื่อประกาศเป็นแรงงานขั้นต่ำแล้วเนี่ย มันจะต้องกระโดดเอาว่าต่ำสุดนะฮะตีละสามร้อยห้าสิบบาท ขึ้นไปห้าสิบบาท ซึ่งจะต้องขึ้นไปถึงสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เชื่อว่านะครับ ทางฝ่ายผู้จ้างหรือนายจ้างคงรับภาระตรงนั้นไม่ไหว และที่สำคัญที่สุด เอส เอ็ม อี จะต้องหายไปจากประเทศไทยก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องลงในรายละเอียดว่าคำว่า สี่ร้อย เราจะได้ในภาคส่วนไหนบ้าง ค่าแรงขั้นต่ำจริงๆแล้วเนี่ยควรจะขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คงจะต้องมีการประกาศเป็นของขวัญปีใหม่ให้ได้ครับ เราต้องจ่าย pay by skill เพราะว่าไม่อย่างนั้นแรงงานที่ไม่มีความรู้ความสามารถ คุณข้ามจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสู่ประเทศไทย ถ้าเราประกาศเป็นค่าแรงขั้นต่ำ เราอย่างน้อยต้องฝึกเขาถึงหกเดือนถึงหนึ่งปี คุณจะมากินค่าแรงขั้นต่ำเท่ากับคนที่เขามีความรู้ความสามารถแล้วได้อย่างไร อันนี้เราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับผู้ประกอบการด้วยนะครับ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็มีทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนายจ้างฝั่งลูกจ้าง แต่ถ้าคนที่ upskill ไปแล้ว ผมมั่นใจนะฮะว่าฝ่ายนายจ้างผู้จ้างแรงงานเนี่ยเขาพร้อมที่จะจ่าย